ความคืบหน้าของเขื่อนทดน้ำผาจุกโครงการระยะยาวที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งในขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานก่อสร้างเขื่อนทดน้ำผาจุกอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับ ที่เขื่อนทดน้ำผาจุกจังหวัดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะติดตามความก้าวหน้าโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกและการบริหารจัดการน้ำพร้อมทั้งรับทราบการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเฉพาะโครงการขยายเขตพื้นที่ชลประทานสำหรับโครงการดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำน่านนะครับตอนล่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองลับแลตรอนพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์และอำเภอพรหมพิรามอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครอบคลุมประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้รับทราบข้อเสนอประชาชนและจะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเร่งด่วนโดยโครงการที่ใช้งบประมาณไม่มากจะสามารถใช้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดำเนินการได้ทันท่วงทีเลยครับ
โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกนะครับตั้งอยู่ในแม่น้ำน่านบริเวณบ้านคลองนาพงหมู่ที่เจ็ดตำบลผาจุกครับอำเภอเมืองสุอุตรดิตถ์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่านเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำน่านตอนล่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับปัจจุบันสร้างเขื่อนทดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างการก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบหากดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยจะสามารถส่งน้ำได้ครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอด้วยกันของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับและก็ สอง อำเภอของจังหวัดพิษณุโลกส่งน้ำสนับสนุนระบบส่งน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย ไร่ และก็โครงการชลประทานน้ำริดจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันหกร้อย ไร่แหละครับ